สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับมื้อนี้เฮามาเล่นอยู่บ้านเราอีมันครับ 2 ทุ่มตรงโดยประมาณครับ วันนี้ นะจ๊ะ
โดยประมาณการ
โดยประมาณครับ <laughs> ทีมงานกำลังตั้งของครับ 2 ทุ่มตรงโดยประมาณครับ ตอนนี้ก็ ทุ่มครึ่งทุ่ม 35
ทุ่มครึ่งกว่าแล้วครับพี่น้อง
ทุ่มครึ่งกว่าครับ ทีมงานก็กินข้าวกินปลาแล้วครับ
วันนี้ปลาว่าโตแล้วครับ
ได้กินแซ่บๆครับมื้อนี้
ข่อยคืออยู่ในหัน
เออ สุบิมน้อยครับอันนี้สุบิมน้อย หมายลำดักครับ <laughs> อันนี้หมอลำมงคลครับ
หมอลำมงคลน้อย
มงคลน้อยครับ
ดีกีตาร์จะมาเสียงแหบพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ไประวังครับไปถือทำงานอย่างผมอยู่
จานเดียวครับจานเดียวครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับรับการสอง
อันนี้หัวหน้าใหญ่เขาครับ
แล้ว
ง่ายแท้เลยครับ
<laughs> หัวหน้าใหญ่ครับ
ง่ายทุกอย่างเลยครับ
รถแห่แซ่บนัวทัวร์มิวสิกครับนี่แหละหัวหน้าใหญ่เขา ปิดหน้าปิดตาดีๆเด้อมื้อนี้
สวัสดีครับ
<laughs>
ละเขินละเขิน
เราเขินกล้องมาเนอะ
ชัดกล้องครับ
เยอะ
<laughs>
นี่กินแม่
มื้อนี้เล่นอยู่นอกทุ่งแหน่จักหน่อยครับ คนบ่ทันมาครับ
รถมาทางมาหรือมีส้มนี่ครับ
<laughs> ก็บ่รู้คือกันครับก็สิประมาณนี้ล่ะ
ว่า
เออ โอ้ยว่าเปิดพัดลมเถอะเว้ย <laughs> โอเค <laughs>
โอ้หาไปที่โต๊ะคือบอกแต่เราผู้เดียวเนี่ย
เดี๋ยวพาไปส้มทั้งไตครับพาไปส้มทั้งไตลงรถก่อน
มาเรา
เออ มืดแน่จักหน่อย เออนี่ครับจานเมฆครับจานเมฆ มือกล่อง
มือดัน
มือดันจานเมฆมือดันครับ เสียไรอ่อยเลยครับ อันนี้นักร้องสาวครับนักร้องสาวประจำทีมงาน อันนี้ เมียมือกีตาร์ครับนี่ครับมีเมียมือกีตาร์ครับ
หัวจะปวด
<laughs>
อันนี้จานค่ะจาน
จานเดี๋ยวนี่ มือมิกอันนี้มือมิกส่วนตัวผมเองครับนี่ มือมิกนักร้องดังเนี่ยนี่ครับนี่ จานทงครับนี่ <laughs>
ก็ปีเลยวะ เดี๋ยวก็ปีเสียงหัว
เอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับเดี๋ยว ไปหาตั้งกล่องคือเพิ่นก่อน
ลองตั้ง
<laughs>